ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง โอ้ แสดงว่าบ่ต้องใส่เกิบแล้ววันนี้ เมื่อกี้ทิพย์ตัดคลิปอยู่ในเนาะ ส่วนน้องบัวคำกับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นอนามัยเฮือน โอ้เด้ห่วงยางอยู่นี่ ห่วงยางเขาสิไปลอยน้ำนี่เด้นี่เพิ่นล้างออกเนาะ
ทำยังไงอะ
ล้างแล้วก็กวาดออก
เอาไปข้างบนไม่ได้เหรอ
พัดลมเป่า
ไม่ใช่จะดูว่ามันรั่วตรงไหนน้ำ
นี่บอลเขาบอล
อ๋อ
ต้องการยกสูง
ใด เอาคอมพิวเตอร์มาตั้งบนนี้ได้เลยเด้นี่เดี๋ยวเราจะมาแกงเห็ดกันพี่น้องบัวคำเตรียมของไว้หมดแล้ว
จะได้เห็น
เอาบัวคำเห็ดเฟืองตกกับปลาไว้แล้วบ่
เอากระปะเลยเด้ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
คุณพ่อยังไม่เห็นไข่มดแดงบ่
นี่คือไข่มดแดง
ที่เขาไปแย่ๆมาเนาะ
นี่ ได้เท่าไหร่ 100
สามหังโอ้ยบัวคำว่าประมาณ300พุ่นใดมัน
โอ้ย 200
300เลยเหรอ
หลายเด้
เลิก
เขาขาย50 บาทนี่น้อยหนึ่ง
เลิกโอ้ย300ก็แปลว่าไปแย่นี่ได้ค่าแรงแล้ว
โอ้นี่บ่ <laughs> เนี่ยพี่น้องเห็ดเฟืองเฮาอันนี้ก็เครื่องเคียงเนาะมีหมากบวบกับผักขะแยงแล้วก็จะแกงใส่ไข่มดแดง
เจอสิตา
แล้วก็มีข้าวเบื่อหมักเผ็ดก็ใส่ในนี้แล้วบ่ใส่หมักเผ็ดร้อนนำแหน่ไปมาเริ่มกันเลยตอนนี้มันใหญ่
อืม พาแล้ว
ผ่าแล้วบ่เห็ดเฟืองนี่มันหอนเราต้องเฮ็ดชิ้นน้อยเราซื้อเท่าไหร่ว่า50 บาท แล้วก็มีของคุณแม่เนาะเห็ดเฟืองต้องผ่าครึ่งเพราะว่าถ้าบ่ผ่าครึ่งหั้นมันจะบ่นัวทางใน กินแล้วแล้วก็ไปลอยน้ำไปลงสระว่ายน้ำกัน ยามแล้งเราบ่มีเห็ดกินนะคะพี่น้องเห็ดธรรมชาติแกงเห็ดเฟืองนี่ก็แซ่บคือกันเดะ <coughs> อยู่ตลาดกลางคืนธาตุหลวงหั้นเดะเพิ่นจะขายแบบว่าเป็นแกงเห็ดผสมผสานแซ่บเดะแกงเห็ดสามรสขึ้นไปสามชนิด แกงเห็ดนี่เป็นยาเด้น้ำข้าวเบื่อของเราอยู่นี่เนาะ
อย่าลืมใส่น้ำยานางอะนะคุณใส่ข้าวเบื่อนะ
เออน้ำยานาง
เอาข้าวเบื่อใส่ก่อนแล้วก็จังคน
บ่มันสิติดหม้อทำไมมันผดเราก็ใส่นี่ใส่ละลายไปเลย แต่ว่ามันยังสิน้ำเห็ดออกอยู่เนาะดูติดเตาเป็นอยู่บ่นี่
เปิดเลยตี
เพิ่นบ่ได้ปิดแก๊สบ่เออ นั่นไง เรียบร้อยแล้วบ่มีอันนั้นเนาะว่าสิไข่
นี่นะ
ເອີຍ ມີຢູ່ນອກນີ້ ລືມ
ใช่
ຫົວສີໄຄກໍຢູ່ນີ້ໄດ້ບໍ່ຄະ ກໍຍັງວ່າ ໂອ້
ใช้เยอะแยะ
ຫົວສີ ໄຄງາມ ງາມ
ใช่ว่าเออนี่
ບໍ່ຄຳມາເຫັນຫົວສີໄຄນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເຮັດກ້ອຍມົດແດງນຳແດ່ເນາະ
ก้อยหมูแดงบ่มีมักพริกบ่มีมักขัว
ນີ້ໄງ
บ่ก้อยดอก
ບໍ່ມີບໍ່
ฮะ ก็อันบ่มีแล้วสิว่าออก <laughs> เออคือว่าครอบครัวมีบ่วะ
ຮະ
บ่มีมักเผ็ด
ບໍ່ມີໝາກເຜັດກໍໃສ່ໝາກເຜັດຕິ ມັນຊິເປັນຫຍັງ
หืมมันก็บ่คือแล้วเนาะ
ນີ້ ແລ້ວກໍມີຜັກອີ່ຕູເດ້ນີ້ ຜັກອີ່ຕູກໍມີ ໂອ້ ເບິ່ງດູກະເພົານະ ບັກຫຼາຍໆ ກະເພົານະບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ
เอาผักอีตูมาเลย
ປະເທດເຮົາມັນຄືບໍ່ງາມວະ ໂອ້ ມີຕັດຢູ່ໃສ ເອົາ ມີຕັດໃສ
นี่เด้ นี่
ຢູ່ຫັ້ນບໍ່
เอา
ເອົາ ນີ້ ອັນນີ້ຕ້ອງຕັດອອກເລີຍເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາສວນເດ້ ກະເພົາແຮ່ງຕັດແຮ່ງແຕກ ບ້ານສວນ ດຽວກໍຊິຊອກໄມ້ມາເຮັດກະທ່ອມໄວ້ຢູ່ໃນສວນໄວ້ຖ່າຍຄລິບ ຜັກອີ່ຕູກໍຫຼາຍເດ້ໃນສວນເຮົາກໍໄດ້ ແຕ່ມັນຍັງຕົ້ນບໍ່ໃຫຍ່ ພໍລະ ມັນຕັດອອກໝົດເລີຍ
โอ้ยไปแกงเห็ดก่อนเถอะ
<laughs> ໃສ່ຜັກອີ່ຕູ
อ้าวก็จะตัดอันได้ใช้ยังซะ
ວ່າຍອດມັນບໍ່ມີລະ ເອົາໄປໃສ່ທັງຜັກຂະແຍງທັງຜັກອີ່ຕູຫອມໃສ່ກັນເລີຍ ໄດ້ແຄ່ນີ້ແຫຼະ ໄປ
บ้านนี้ไม่มีมะกรูด
ບໍ່ມີມະກູດບໍ່
บ้านนู้นมีมะกรูด
ອໍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ມີ
บ่มีจะได้เอาตำกินในโลด
ຕົວໄວ້ໃສ
ไว้ในหัน
ເອົາ ມາຫາ ດູ ຜູ້ວ່າໄວ້ໃນຫັ້ນນະ
เอาทำ
คุณพ่อ
ເອົາ ນັ້ນ
เอาอะไร
สะ
ນັ້ນ
นี่คุณพ่อแปลว่า
ໄວ້ໃນ ນີ້
ก็เอาไว้ในนี้
<laughs> ໄວ້ วัน
อ๋อนี่มีเดี๋ยวอันใหม่
อ๋อ บ่อันนี้หนูจะมาทำนี่เฉยๆ
นึกว่าจะมาตำมะละกอ
อ๋อ
ซื้อมาแล้ว
ใส่คุ้มค่าขนาดนั้น
ส้มตำ
<laughs> นี่
ยังไม่ได้ถือมา
ใส่มันหล่นมันจะหอม
แล้วเธอหยิบมา
นี่ แล้วก็ปลาแดก ปลาแดกอยู่ข้างล่าง ปลาแดกก็อยู่นี่พี่น้อง
ปลาแดกปลาแดกอยู่นี่นี่เหรอเนี่ยปลาแดก
ฮะ ย้อนก็มีบ่
เดี๋ยว
บ่เอาปลาแดกปรุง
อ่ะนี่ปลาร้าน้ำปลาร้าแซ่บ
บ่
ตอนนี้ปลาแดกตอน
ปลาแดกตำ
เออปลาแดกตอนอยู่นั่น
แม่น
ถ้าตำส้มตำเอาปลาร้าอันนั้นนะใส่ถ้าปลาร้าดิบแม่ไม่ค่อยไม่ได้กินด้วย
ค่ะ
ใส่ปลาร้านี่นะ
จองที่ได้ เอ้ามันคือเป็นอันนี้ขึ้นเท่านะ
แล้วก็คนอยู่หลุม
เออเกลือมันข้นเนาะ
คนขึ้นมาข้างล่างดิ
ป้าเดี๋ยวแดงผักอะไร
บ่เอาหลายดอกพอแล้ว
สีมันแดงเลยนะ
เนาะ
อืมแม่
ชิมดูดิเอามือแตะๆดูดิ
ประมาณนี้
เออนั่นน่ะเข้ากับโคกอยู่ คิดว่าใหญ่โตมโหฬารมันไม่สมดุลกับโคก
อืม หอมเชียว
มีเฮ็ดเฮาโพดแล้ว
หอมหมดแล้ว
โพดแล้ว
มาพี่น้อง
เอาตัวอันใหญ่แท้
เอ้ามันมีสองอันบ่มันมีอันเดียว
เอ้าเฮาก็ว่าอันใหญ่แท้เฮาบ่ได้ว่าสองอัน
<laughs> นี่เขาก็สิเอาบวบมาใส่เลยเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
เขาเบื่อหายังบ่ใส่อยู่
เขาเบื่อ สุกในนี้ด้วย
เนี่ยเดินตีนเปล่าได้เลยนะบ้านน่ะ ถ้าแห้งก็คือกวาดอันนี้ได้ละ
นี่เจอแล้วมันไม่ได้รั่ว
มาแล้วก็
ใส่หมกบวบก่อน
ใส่หมกบวบ
น้ำยานางบ่ใส่หมดบ่ พอแล้ว
อย่ามันอันนั้นลายโพดเด้ มาใส่ปลาร้ากัน เราจะได้ใส่หมดอยู่ เพราะเราชอบกินเค็ม น้ำลายแตกแล้วบ่คะ
บ้านถ้าไม่ปูอันนั้นต้องเอา
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเขาก็สิใส่ ไข่มดแดงลงไป แล้วก็ผัก
อันนี้
แล้วก็
งอนี่ข้องอนี่สามทาง
ปรุง
แล้วก็อันนี้
นี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ไม่ก็ตรงเลยสนใจ
ทิพแกงนี่บ่ได้ใส่แป้งนัวเลยเด้อนี่พี่น้อง
ใส่ไปโลดอะไรที่มันอร่อยเออทำไปเลย
อ่ะใส่นิดนึง บ่คือบ่ได้ใส่เพราะปลาแดกมันนัวอยู่แล้ว
ถ้าอันนี้แม่น่ะ ถ้าทิพย์ไม่ไอ้นั่นน่ะเอาไว้ให้แม่หน่อยหนึ่งก็ได้
ไม่เอาไว้หมดนั่นแหละเนี่ยหนูเอาใส่นี่แล้ว
เหรอ อ๋อโอเคเพราะว่าแม่กินแต่ว่าแม่จะเอามา
ค่ะ
เจียวใส่ไข่อ่ะ
อ๋อ
กินเป็นแต่อย่างนี้ไอ้ก้อยดิบก็ไม่เคยกินไงไม่ได้เคยกินเลย
นี่ไง อ๋อ
ก็เลยไม่ได้กิน
นี่แกงเรียบร้อยอุ้ยแซ่บ
ทำไมไม่ใส่อีกละทิพย์
บ่พอแล้วหลายเลยเด้
เออ
นั่นเยอะแล้ว
เออแต่อย่างเงี้ยน่าอร่อย อ้วนตัวเขาเรียกอ้วนตัว
เขาบอก300อ่ะถ้วยนั้นน่ะ
ใช่ ถ้าไปซื้อ
น้ำกินน้ำปลาร้านี่หอมดีเนาะ
ค่ะ
ได้ชิมดูไหมว่านัวไหม
นัว
เออเพราะว่าน้ำปลาร้าเขานี่หลายปีแล้วนะแล้วแม่ซื้อมาก็เป็นปีอ่ะ
โอ้
ซื้อมากันแบบถังละ700-800แล้วมาแบ่งกันสามคนน่ะ
เน่าแล้ว
อ๋อ
แล้วแม่ก็แบบไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้แล้วปลาร้ามันต้อง
เน่าอีก
เป็นปีกว่ามันถึงจะกิน เขา
เดี๋ยวนะ
6 เดือนขึ้นไป
เฮ็ดเส้นหลวงพระบางเลยเนาะ
เป็นยัง
เออกินเถอะ
เออจึงได้ก็ได้
เฮาสิมาซีมเบิ่งพี่น้อง เป็นแนวใด
แสบติดใจโลด
ตัวน้ำยาที่
ไม่ได้ใส่แป้งนัวลายเลยใส่นิดเดียว
มันจะเป็นแกลลอนเล็กๆหรอก
แซ่บบ่
แกลลอน 500 ซีซีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง หนาคือเป็นไงนะ
มันเป็นน้ำปลาของบ่มันเป็นหยัง
มันเป็นยัง
มันคือจาง
เอ้า <laughs> จ้างอยู่ว่าเออว่าเข้มเลยเด้ เติมน้ำปลาก็ได้ให้มันหอม
มันอยากขมๆเนาะ
ขมอยู่ไสเออผักขะแยงเด้อคันสิขม มันบ่แม่นผักขะแยงอันนั้นมันเป็นผักขะแยงสาง
ถ้าอยู่อุดรนี่ไม่ไหวจะสุดเลยในห้องแอร์อย่างเดียวนะคืออยู่อุดร
อ๋อ
เดี๋ยวจะอยู่ได้
มันลมเย็นดีเด้นี่
มาผู้คนนี้มันจะไปเช็คมา
พอแล้วบ่ต้องอันนั้นเด้อมันเสียนั่น
โอ้ยจะย้าย
ตำบักหุ่งลวกเข้าบ้างนะพี่น้อง
และได้พวกนั้นอะของเถิงเลยไว้ไหน พวกหม้อเมื่อ
ตอนนี้มันต้องวางอย่างนี้ก่อนนะทำไง
กะปิมีไหมกะปิ
แต่ว่าถ้วย
ถ้าไม่มีก็
โรยก็ไม่บอกไง
บ่ใส่
ตำส้มตำอ่ะเหรอ
มี
แม่น
ตำส้มตำใส่กะปิ
แม่น
แม่เพิ่งจะเคยได้ยิน
อุ้ย
<laughs>
เอามีมะขามดองอ่ะมีแต่มันก็ไม่เคยใส่กะปิ
อ๋อ อ๋อที่นี่บ่ได้ใส่เนาะ
ไม่เคยใส่กะปิอ่ะ
ก็บ่ใส่ก็ได้
เอาไหมล่ะ มะขามเปียกอ่ะ
ต้องการให้เปรี้ยวหรือเปล่า
ใส่ไหม คนไทยเนี่ยจะเน้นมะขามเปียกอ่ะถ้ามะขามเปียกอร่อยก็คืออร่อยอ่ะมะละกอ
เดี๋ยวนะ คือใส่แป้งนัวไปก่อนไว้สัก
ฮะ
ตัวนี้
ไม่ใช่แป้งนัว
ปลาแดกตัวใด
เอาไหมมะขามเปียกพ่อนะ
อ๋อบ่
น้ำของไม้เหรอ
ของไม้ บ่ฮู้ว่าคันตัวใดมันนัวหลายแล้วเราจะบ่ใส่
นี่ของไอ้แซบนัวนะปูร้าของไอ้แซบนัวได้ดูไหม
แซ่บบ่ ตัวนี้บ่
เออ
อ่ะ
แต่ว่าไม่เค็มนะ
อุ่นก่อนมันจั่งบ่สาบปลาแดก
อุ่นยัง
คือน้ำนี่แบบต้องไอ้นั่นมันไม่ค่อยเค็มแต่มันนัวคือน้ำปูร้าไงน้ำปูเขามาทำเป็นน้ำปลาร้า
อุ่นปลาแดก อ๋อ ค่ะ สั่นก็บ่ต้อง
ของไอ้สาวไอ้นั่นไงที่คน
เออ
ตัวใด
อุบลหรือไง
ต้องใส่บ่ต้องใส่แป้งนัวละมั้งจ้ะคันปลาแดกปรุง
ที่ แฟนบ่าวแดงอ่ะ
มันจะนัวเกินไปเด้
ปลาร้าของพวกนี้แหละแม่ก็สั่ง
อ๋อ
มากินแต่ว่าที่บ้านโน้นน่ะหมดแล้วเหลือแต่บ้านนี้
หลายบ่พอแล้วซำนี้
เออพอละ
อ้าวตรงนี้ไม่ได้แฝงของนะ
เดี๋ยวมันจะนัวเกินไป
ไม่ได้แฝงของแล้วนะ
นี่ส้มตำบักหุ่ง อันนี้หยัง ข้าวปลาบ่
พอป้า
นี่แกงเห็ดค่ะพี่น้องไข่มดแดงลูก
อืม แซ่บ
มาลองแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
เออตั้งทางนี้อันนั้นก่อน ตำหุง
ของสด มื้อแลงก็สด
เฮ็ดนี่บ่สดแหล้ว
โอ้ยเห็ดของเขาของทิพย์เนี่ยมันยังจะนานแล้วด้วยนะ
ใช่
ของแม่ยังจะสดกว่า ของแม่นี่น่าจะแบบประเภทแบบเขาเก็บของเขามา
แซ่บเนาะ
มาขาย
มาเว้ยพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ด
แม่ยังอนามัยเครื่องพัดลมบ่พัดลมปรับอากาศพอไปจาก
จัก
บ่ได้กินแบบนี้ด้วยนะเขาก็บรรยากาศขนาด <coughs> ฮัดเฮาอยู่หันพัดเย็นบ่มานั่งพีพันหอนเนาะตอนนี้คอยค่ำยามแลงพี่น้องป้าทิพย์นอนเนาะแล้วก็ตื่นมา <laughs> หน้าค่ำใช่ตอนนี้กำลังสิไปลอยน้ำพี่น้องบ่ค่ำชวนลอยแต่เว้นนี้แต่ว่ามันแดดเนาะฮะกำลังสิไปลอยดูพี่น้องมดแดงตอนนี้ไฟหมดแล้วนี่มดแดงนี่มันบ่ได้แบบว่าสิตายง่ายๆเด้คือเฮาอันนี้มันนะเดี๋ยวก็ฝืนแล้วก็ไปนี่ไปอยากเบิดแหละแล้วก็ไปสร้างห้างใหม่บ่ฮู้ว่าไปทางใดอยู่นี่มืดบ่ป่าเขียวๆป่าเขียวดีใส่ละหอดน้องแล้วบ่บ่คำฟ้าวขนาดเลยคำย่างก่อนเลยพี่น้องแต่ว่าต้นทุเรียนนี่ใหญ่บ่เท่ากันเนาะคือว่าแหละคุณพ่อเพิ่นก็บ่ได้เฝ้าประจำเด้พู้นบ่ค่ำโตกล้าลงอยู่บ่บ่คำฮะมันเพียงได้เลยนี่
2 เมตรคิดเรื่อง 2
2 เมตรวะเบิ่งเอ้ยสิลงสำรวจเบิ่งบ่ได้ให้ลงดินเด้นี่
<laughs> ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນນ້ຳ.
ໂອ້ ນ້ຳງາມອີ່ຫຼີ.
ເບິ່ງວ່າມັນເລິກປານໃດ.
ໂອ້ ແຂ້ງຂານີ້ບາດໝົດ.
ອະນຸຍາດເຈົ້າທິບເຈົ້າທາງເດີ ບໍ່ມີຫຍັງກິນ.
ມີອີແຂ້ຕາຍແລ້ວແຫຼະ.
ມັນໜ້າຈະເລິກຢູ່ເດ້. ໂອ້ ເລິກ ເລິກ ຫຼິ້ນແຕ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ມີແຂ້ຢູ່ໄດ້ເລີຍນະ.
ຕາຍແລ້ວ ຄືນ
ໂທລະສັບກັບພໍແລ້ວມີແຂ້ບໍ່ນີ້?
ໂອ້ ຖ້າມີແຂ້ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ລົງເລີຍບໍ່ຄະ?
ເຮີ້ຍ ນ້ຳໃສອີ່ຫຼີ ນ້ຳໄດ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ນີ້ເຮົາກໍຢາກຫຼິ້ນຄືກັນ.
ຕ້ອງເປັນເດັກນ້ອຍບໍ່ຫຼິ້ນກໍ
ຄິດວ່າ
ມັນບໍ່ໄປ.
ພໍຖ້າພໍ່ບອກ ກໍຈະໄດ້ບອກໃຫ້ເຈົ້າເກາະໄວ້ ໃຫ້ເຂົາຢູ່ໃນ.
ມັນຖ່າຍບໍ່ໄປ. ເລິກເດ້ ເລິກເນາະ.
ຕົກຫັ້ນຕາຍແລ້ວ.
ເອີ ນ້ຳໃສ
ນ້ຳໄດ້. ອີຫຍັງ?
ເລິກ.
ລອງຢືນດູ.
ຮະ?
ລອງຢືນດູ. ລອຍນ້ຳດູ.
ນີ້ ກໍລອຍ.
ພີ່ນ້ອງວ່າແລກໆ ວ່າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ ບໍ່ຄຳມັນເປັນລອຍນ້ຳໃຫ້ເກາະຫັ້ນໄດ໋ ຫັ້ນນະ. <laughs> ດຽວນີ້ໄດ້ຈ້ະ <laughs> ບໍ່ຄຳເປັນລອຍນ້ຳຢູ່ບົກ. <laughs> ແລ້ວກໍທາງນະ ແລ້ວກໍທາງນະ. ແຕ່ນ້ຳງາມເນາະ.
ນ້ຳມັນເປັນແບບໃສໆເນາະ.
ໂອ້ ໂອ້
ປ້າ ນ້ຳໃສເດ້. ເອົາເສື້ອມາໃສ່ຄືນີ້ໄດ້ເດ້ນີ້.
ເຮີ້ຍ ເຫັນບໍ່ປາ?
ມີແຕ່ແຂນ. ເອົາ ຕົກເຂົ້ານີ້ກໍໄດ້.
ມາເລີຍ.
นั่งเลยนี่
ไปเนาะ ยูทูบเบอร์ตกน้ำ <laughs> ยายเอาต้องไปไกลได้บ่คะ
มันหัวเด้
ฮะ ตกกะปีนไปทางนั้นก็ปีนมาทางนี้
ไปลอยได้อยู่กลาง อีแคมาใต้เลย
แลนโก้ <laughs> มันเลิกได้เห็น
เล่น อย่านะ
ป้าขนาดนี้ยังเพียงหัวเลย ไม่ประกล้าไป
อยู่นี่ นี่มันนี่น้ำอยู่ในบก อย่าไปเลยก็
เออนี่เด้
อยู่แต่ในแคบนี่ชื่อ
นั่นนี่ก็ได้
เอาลิงตอนสงกรานต์เด้ โอ้ หมวนไว้ คุณแม่คุณพ่อบ่อยู่
ลาปีหน้ามาติ
ลอยลอยลอย
เดี๋ยวคนแจ้งกู้ภัยมีเด็กตกน้ำ
อยู่กี่ปี อีกคน90อีกคน18
โอ้ยสร้างหัวมันโยกมันตกเนาะ ว่ามีผักบงนี่ อันนี้ก็ยังไข่บ่ไป ว่าเขาเอาหลักเอาแขนมาปล่อยใช่ไหม
เฮ้ย นั่งนั่ง
โอ้มันเลิกแล้วมันเลิกแล้ว
นั่ง มีปีกนี่ยังห้วยเนาะ
บ่มีดอกน้ำ ก็สิมีเฮ็ดอันไข่เนาะ มันเป็นน้ำเลยเนาะ มีเด้อนี่
แดงหมด เฮ็ดคือไข่ อ้าอีนั่งอีคือน้ำอยู่อันนั้นเลยนี่
ไม่ใช่
วิ่ง
<laughs> ไม่ ไม่ทำแค่
แค่ ว่าสิอยู่ไปดิ ถ้าต้องมีใหม่ได้มาจิ้มให้เป็นเหือพายนะ ไม่เนาะ เห็นนะสโลว์สวย มันหนาโดนโทษ จะพายทางนั้นค่ะพายทางนี้
เอ้ยบ่เอาแล้วหนาปลาปลาเอ้ยสิอาบน้ำมันเลย หืมมันเลิกได้อเห็นไหม
โอ้ยคือรถน้ำใส่ คือแค่ไหน
นี่คือน้ำอยู่อันนั้นเลยเนาะ ถัดแขกเนาะ น้ำมันเป็นน้ำหินให้เด้
คือพอเปิดว่าสงกรานต์เนี่ยเปิดให้เข้ามาเล่น
เปิดได้มื้อเช้านี่
บอเปิดให้เข้ามาเล่นนะ
เด้ตัวนี้เพิ่นเปิดใส่ท่อแม่นบ่ มีซองอันเด้
อีหยัง
จัก
งุ้ย ມາລ້າງນ້ຳຂີ້ດິນ
ຕອນນີ້ຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າໂທລະສັບມັນປິດຕັ້ງແຕ່ຕອນໃດ ແຕ່ຕອນນີ້ຫາຂຶ້ນມາແລ້ວ ແລ້ວກະຕອນນີ້ແມ່ນເປັນຊ່ວງເວລາໃຫ້ນ້ຳຕົ້ນທຸລຽນ ຄືຄຸນພໍ່ນີ້ເພິ່ນຕັ້ງອັດຕະໂນມັດໄວ້ນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຈະມີສະປຣິງເກີມາຫົດອັດຕະໂນມັດເດ້ ຄືບ່ອນນັ້ນກໍຈະມີນ້ຳຂຶ້ນມາເນາະ ຫົດອັດຕະໂນມັດ ຢູ່ນີ້ກໍນ້ຳນັ້ນນີ້ ແຕ່ບໍ່ເຫັນປານໃດ ນີ້ນ້ຳທາງພີ້ ເພິ່ນຕັ້ງລະບົບນ້ຳໄວ້ ສະບາຍເດ້ເນາະ ເວລາບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ມາເກັບໝາກກ້ວຍໄປ.
ຮະ <laughs> ເກັບໝາກກ້ວຍອີກແລ້ວ. FC ວ່າກິນກ້ວຍຄາເຄືອບໍ່ດີໄດ້ບໍ່ຄຳ? ບໍ່ <laughs> ບໍ່ ຄຸນພໍ່ວ່າຄຸນພໍ່ບໍ່ຢູ່ ຫາກິນເອງໂລດເດີ.
<laughs> ໃຫ້ກິນເອງນະ ນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ເດີ.
ຈັກໝາກກ້ວຍຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບອກວ່າບໍ່ໃຫ້ຕັດ ອັນນີ້ ມື້ເຮົາຊິເມືອຈຶ່ງຕັດ.
ກິນໝາກກ້ວຍ.
ໄອ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນໝາກກ້ວຍຫຍັງ ແຕ່ວ່າເປືອກບາງໆ ແຕ່ວ່າເປືອກມັນຊິໜາວ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ
ໝາກກ້ວຍຫອມ.
ເປືອກມັນຊິແບບວ່າຍັງໜຽວນິດໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າ
ອັນນີ້ຕົ້ນສີດາມີຈັ່ງຊີ້ຄັກ
ຮະ?
ອັນນີ້ຕົ້ນສີດາມີຈັ່ງຊີ້ຄັກ.
ຕົ້ນນີ້ໃຫຍ່ເດ້ 2 ປີກວ່າ ເຫັນ FC ວ່າປະມານ 3 ປີກໍໄດ້ກິນແລ້ວແຫຼະ ປູກທຸລຽນ
ບໍ່
ນະ. ແຕ່ນີ້ຄຸນພໍ່ໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ແບບຄຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ແບບວ່າພິຖີພິຖັນຫັ້ນນະ ເພິ່ນ
ແຕ່ຕອນນີ້ຄັນແລ້ວ
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່. ເຮົານະຕ້ອງປ່ອຍມັນແຫ້ງກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງເຂົ້າບ້ານ ຕ້ອງບໍ່ຖືອັນນັ້ນອອກມາ ບໍ່ຖືເສື້ອອອກມາ. <laughs> ຕົວເຫັນເນຍ ນີ້ນ້ຳອອກວະ
ສະບັດນ້ຳ.
ໜາວໄດ໋ບັດນີ້ ມື້ກີ້ ມື້ເວັນຮ້ອນໆເນາະ ຕອນນີ້ໜາວພີ່ນ້ອງເດ້.
ປິດຄາເຟຈັກໂມງບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ປິດຕອນນີ້. ໂອ້ ຜູ້ບ່າວບຸນບົວຄຳ
ນີ້ແຫຼະແຕ່ເຊົ້າ
ແຕ່ເຊົ້າເພິ່ນວ່າ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນ. ອັນນີ້ເປັນທາງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໃນນີ້ຫາມັນມີທາງຫ້ອມເຂົ້າມາອີກເດ້ ທາງຄືຊິແມ່ນ
ທາງໄປບ້ານເດ້.
ຫັ້ນແຫຼະ
ໄປທາງທີ່ມີ
ທາງນີ້ບ້ານບໍ່? ບໍ່ ເຂົ້າໄປທາງນັ້ນບໍ່ແມ່ນບໍ່? ທາງນີ້ນຳບໍ່? ນີ້ນະ ສວນທຸລຽນ ຍັງປູກອີ່ຫຍັງໄດ້ຫຼາຍໄດ໋ ເຫັນຄຸນແມ່ວ່າຊິຫາອີ່ຫຍັງມາປູກໃສ່ອີກ ເພາະວ່າມັນຍັງໂລ່ງຢູ່.
ໂລ່ງມາຫຼາຍໆ ພີ້.
ເພາະວ່າຄຸນພໍ່ປູກທຸລຽນຢ່າງດຽວເລີຍ.
โอ้แถวนี้มันก็ ฮดคือกันเนาะ
โหด
ฮดแต่ว่ามันหากมา เพิ่นน่าจะตั้งเวลาไว้แตกต่างกันละมั้ง
เสาร์นี้ได้ทางนะ
บางต้นก็บ่ได้มีฮะ
เสาร์นี้ก็โหด
เสาร์นี้ทางพุ่นบ่โอ้แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นโซนเด้ ตอนนี้ก็ขึ้นจากน้องแล้วได้พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้สิออกไปนอกเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเฮาสิพากันไปไส ได้อาบน้ำแล้วก็คือว่ามีแห้งเนาะ
ไปเนาะ
วันนี้ได้นอนเว้นแล้วก็ได้อาบน้ำโอ้สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้ก็แสงเริ่มมืดใกล้สิเริ่มมืดแต่ว่า สิออกไปนอกคุณพ่อคุณแม่ยังบ่ทันได้มาคุณพ่อคุณแม่ไปงานศพ
เออเด้
พอดีว่าทีมนั้นสิลองออกไปสำรวจแถวนี้เบิ่งเนาะว่า มันสิเป็นจั่งใด เพราะว่ามานี่ยังบ่ทันได้ไปไสเนาะ
ไปเด้
เออไปตลาดเนาะ
ไปตลาดเล็กไปย่างนั้นหน่อยนึง
เออยังบ่ทันได้เลาะแถวนี้เด้ สิพา FC ไปเบิ่งว่าแต่บ้านคุณพ่อธนพลไปหา บ้านไอ้ก้องห้วยไร่ไกลประมาณเท่าใดเนาะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี
ไปดีบ๊ายบาย